นะคะเป็นสบู่สมุนไพรเห็ดหลินจือนะคะ อันนี้ก็สำหรับคนที่มีอายุหน่อยที่ที่คิดว่า เห็ดหลินจือหอม
ครับ
ค่ะเขาก็เอาไปอาบน้ำ
อาบน้ำครับครับ
ใช้กับผิวหน้าก็ได้นะคะไม่ระคายเคืองเด็กก็ใช้ได้ผู้ใหญ่ก็ใช้ดีค่ะ
ตัวนี้มัน โอเค ราคา ครับอันนี้กินได้
อันนี้ยาสีฟันจอยเดนนะคะอันนี้เป็นสูตรเก่านะคะก็ แปรงฟันนะคะ สำหรับที่มีกลิ่นปากรุนแรงหรือฟันที่ไม่ขาวค่ะ
ครับ
ก็ใช้สามารถใช้ได้เช้าเที่ยงเย็นหรือก่อนนอนยิ่งดีนะคะ แต่ เราจะมีสูตรใหม่ขึ้นมาก็คืออันนี้ถ้าใครถ้าใครคิดว่ามันมันอาจจะเผ็ดเด็กๆอาจจะใช้จะจะใช้แล้วก็เผ็ดแล้วก็ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยแนะนำให้เด็กใช้แต่เรามีสูตรใหม่นะคะสกัดจากสมุนไพรเป็นจอยเดนแอปโซลูตนะคะ สำหรับคนที่มีฟันเหลือง มีปัญหาช่องปาก เช่นมีกลิ่นปากพวก ท่านชายที่สูบบุหรี่หรือหรือติดกาแฟนะคะอันนี้ก็ช่วยได้นะคะ